เป็นประเด็นเดือดในตลาดของเกมมิ่งกันเลย กับมหากาพย์ดีล Microsoft ประกาศว่าจะซื้อ Activision Blizzard ด้วยมูลค่า 2.3 ล้านล้านบาท ซึ่งมูลค่ามันสูงกว่าตอนที่ Elon Musk เข้าซื้อ Twitter ซะอีกครับ Microsoft กำลังคิดอะไรกันแน่ และมันจะกระทบอุตสาหกรรมเกมอย่างไร วันนี้จะมาสรุปและวิเคราะห์ให้ฟังกันครับ เล่าที่ตัวข่าวก่อน ตอนนี้ Microsoft ประกาศเข้าซื้อกิจการ Activision Blizzard มูลค่า 68.7 พันล้านดอลลาร์ โดยการเข้าซื้อกิจการในครั้งนี้จะเพิ่มเกมยอดนิยมหลายเกมให้กับพอร์ตของ Microsoft รวมถึง Call of Duty World of Warcraft และ Overwatch การเข้าซื้อกิจการครั้งนี้จะสร้างผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่ออุตสาหกรรมเกม โดยจะทำให้ Microsoft กลายเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในตลาดเกมที่มีขนาดใหญ่ขึ้น การเข้าซื้อกิจการครั้งนี้ยังอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรม e-sport เนื่องจาก Microsoft มีแนวโน้มที่จะลงทุนมากขึ้นใน e-sport ด้วยครับ มูลค่าการเข้าซื้อกิจการ Activision Blizzard มูลค่า 68.7 พันล้านดอลลาร์ มากกว่าดีลการเข้าซื้อกิจการใดๆในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมเกม ดีลการเข้าซื้อกิจการที่ใหญ่ที่สุดก่อนหน้านี้ คือการเข้าซื้อกิจการ ZeniMax Media โดย Microsoft ซึ่งมีมูลค่า 7.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2021 ที่ผ่านมา ส่วนในด้านของผู้เล่น นี่คือเกมดังที่อาจจะได้รับผลกระทบในดีลนี้ Call of Duty ซึ่งมีผู้เล่น 100 ล้านคนต่อเดือน World of Warcraft ซึ่งมีผู้เล่น 10 ล้านคนต่อเดือน Diablo มีผู้เล่น 30 ล้านคนต่อเดือน Overwatch มีผู้เล่น 50 ล้านคนต่อเดือน Candy Crush มีผู้เล่น 1.5 พันล้านคนต่อวัน Spyro the Dragon มีผู้เล่น 10 ล้านคนต่อเดือน Tony Hawk Pro Skater มีผู้เล่น 5 ล้านคนต่อเดือน Crash Bandicoot มีผู้เล่น 10 ล้านคนต่อเดือน Guitar Hero มีผู้เล่น 5 ล้านคนต่อเดือน StarCraft มีผู้เล่น 1 ล้านคนต่อวัน ข้อสังเกตต่อมาคือ Microsoft ตั้งใจจะขาย Xbox Game Pass Xbox Game Pass เป็นบริการสมัครสมาชิกแบบเหมาจ่ายที่อนุญาตให้คุณเข้าถึงคลังเกมของ Xbox ได้มากกว่า 100 เกม คุณสามารถดาวน์โหลดเกมเหล่านี้เพื่อเล่นบนคอนโซล Xbox ของคุณ หรือเล่นแบบ Steam บนอุปกรณ์ที่รองรับ เช่น PC โทรศัพท์ และแท็บเล็ต โดยมันมีทั้งหมด 2 ระดับนะครับ Xbox Game Pass Ultimate ระดับนี้รวม Xbox Game Pass และ Xbox Live Gold ไว้ด้วยกัน คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมดของ Xbox Game Pass รวมถึงความสามารถในการเล่นเกมออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นๆ Xbox Game Pass for Console ระดับนี้จะให้คุณได้เข้าถึงคลังเกมของ Xbox สำหรับคอนโซล Xbox เท่านั้น คุณไม่สามารถเล่นเกมแบบสตรีมบนอุปกรณ์อื่นๆได้ Xbox Game Pass ยังเป็นอีกวิธีในการเข้าเล่นเกมใหม่ๆ โดยไม่จำเป็นต้องซื้อ คุณยังสามารถทดลองเล่นเกมก่อนซื้อได้อีกด้วย โดยเขาตั้งใจจะให้มีเกมใหม่ๆ ถูกเพิ่มเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นคุณจะได้เกมใหม่ๆ ไว้เล่นในราคาที่ถูกลง ฟังเผินๆเนี่ยอาจจะดูดีทีเดียวนะครับ แต่ในมุมของฝั่งค่ายเกมอื่นๆ เขาจำเป็นต้องขายเกมในราคาถูก และป้อนเกมในจำนวนมากแทน นั่นทำให้คุณภาพเกมอาจจะหายไปจนถึงไม่มีความแปลกใหม่ขึ้นได้ ส่งผลให้เกมใหม่ๆที่เกิดออกมาอาจไม่น่าจดจำ มาที่ Activision Blizzard หลัง Activision เข้าซื้อกิจการ Blizzard ทำให้เครือนี้มีเกมดังอย่าง Guitar Hero Call of Duty World of Warcraft Overwatch Diablo หรือแม้แต่เกมมือถืออย่าง Candy Crush และ Call of Duty Mobile อย่าลืมนะครับว่าแต่ละเกมมีผู้เล่นไม่น้อยเลย โดยเฉพาะเกมอย่าง Candy Crush ที่มียอดดาวน์โหลดไปถึง 3,000 ล้านครั้ง และ Call of Duty Mobile เองก็มียอดดาวน์โหลดถึง 500 ล้านครั้ง กลยุทธ์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาคือ Xbox Cloud Gaming Xbox Cloud Gaming เป็นบริการเล่นเกมแบบสตรีมมิ่งที่อนุญาตให้คุณเล่นเกมบนอุปกรณ์ใดก็ได้ ที่มีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็ว คุณสามารถเล่นเกมที่เป็นส่วนหนึ่งของ Xbox Game Pass Ultimate หรือซื้อเกมแยกต่างหาก ตอนนี้ปล่อยไปประมาณ 100 กว่าเกมแล้ว ณ วันที่คุณได้ดูคลิปนี้มันอาจจะมากกว่านี้ไปแล้วก็เป็นได้ ซึ่งในตอนนี้เขาก็ทำเป็นเวอร์ชั่นเบต้าเพื่อเก็บข้อมูลอยู่ด้วย ข้อกระทบต่อมาที่ผมอยากให้มองก็คือดีลระหว่าง Microsoft กับเครื่องเล่น PlayStation 5 ของ Sony มันจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ เดิมทีที่ Microsoft ดีลกับ Sony และ Nintendo ไว้ถึง 10 ปี ว่าจะเอาเกมดีๆ อย่าง Call of Duty ไปลง ซึ่งความจริงแล้ว รายได้ส่วนใหญ่ที่ Microsoft ทำได้ มันกลับมาจากผู้เล่นฝั่ง PlayStation ซะมากกว่า แต่ด้วยความที่เป็น Microsoft เขายอมจ่ายหนักอยู่แล้วเพื่อให้เกมอยู่กับตัวเอง ฉะนั้นก็เดาได้ว่า เขายอมทิ้งดีลนี้หลังสัญญา 10 ปีจบแน่นอน เพราะย้อนกลับไปตอนที่ Microsoft ซื้อเกม Starfield จาก Bethesda Game Studio และทำเป็นเกม Exclusive เฉพาะ Xbox ของตัวเองนั้น ก็พอจะบอกอะไรได้แล้วล่ะครับ ในมุมมองส่วนตัวผมมองว่าสิ่งที่ Microsoft กำลังจะทำนั่นคือการครอบครองตลาดเกมขนาดใหญ่ เพราะอย่าลืมว่าอุตสาหกรรมเกมมันก็ทำรายได้ไม่แพ้กับอุตสาหกรรมโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆ เพราะทุกเกมล้วนมีผู้เล่นประจำเกมนั้นอยู่ และมีโอกาสที่พวกเขาเหล่านั้นจะจับจ่ายใช้สอย และถือเป็นโอกาสของ Microsoft ที่จะเกิดการซื้อขายสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ปริมาณมากกับผู้เล่นเหล่านั้น ฉะนั้นถ้า Microsoft อยากชนะตลาดนี้ การครอบครองเครือข่ายของผู้เล่นก็ทำให้ Microsoft ได้เปรียบไปอีกหลายสิบก้าว ซึ่งนั่นก็ทำให้คู่แข่งรายอื่นได้รับผลกระทบถึงกับต้องปาดเหงื่อนั่นเอง แต่จะเป็นการผูกขาดหรือไม่ อันนี้ลองวิเคราะห์กันมาได้ครับ Sony น่าจะต้องเข็นเกมคุณภาพออกมาสู้เยอะขึ้นบน PlayStation อย่างแน่นอน โดยเฉพาะหากดีลมหากาพย์นี้สำเร็จ ทาง Sony จะเสียเกม Call of Duty ไป และมันจะกระทบผู้เล่นบน PlayStation ชัวร์ๆก็ต้องคอยดูกันว่า Sony จะแก้เกมอย่างไร หากเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็บอกกันได้ใต้คอมเมนต์เลยครับ วันนี้ Ruready Studio ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ